สุราษฎร์ ร้านอะไรนะร้านแหกโค้งอ๋อร้านแหกโค้งนะครับส้มตำถาด ท่าชนะสุราษฎร์นะครับ
โต๊ะเราใหญ่ไปแล้ว โต๊ะใหญ่ไปแล้ว
นี่หนังไก่นะ หนังไก่
อะไรนะ ไก่จมูก
ไก่
หนังไก่
ไม่กินหมู
อะไรนะ
ไม่กินหมู
ออกรสชาติหวานๆนิดนึง
เออ จริงนะลืมไปหมู่บ้านแขก เจออยู่
มีส้มตำถาดจะมีหลายอย่างนะมีอันนี้หนังไก่ ขนมจีน มันมีปลาด้วย
มาจริงจัง
ปลาจริงจัง
ไข่เค็มไข่เยี่ยวมะ
ไข่เยี่ยวม้าอันนี้อะไรเนี่ย
เกี๊ยวกรอบ
เกี๊ยวกรอบ เกี๊ยวกรอบ
เรียกว่าผมไม่ทันแล้วมั้งข้าวผัด cancel ไปเลยมั้งเขายังไม่ได้ทำ
ใช่ไหม กล้ามปูตัวใหญ่มาก
ส่วนไหนของไก่ หนังไก่
อันนี้ ผักดองกินกันเนี่ย รสชาติใช้ได้ นี่ถ้าเอามารวมกันเขาเรียกเอานะ ถ้ามาตามรวมกันเขาเรียกตำซั่วใช่ไหม ถ้าทุกอย่างรวมกัน แต่นี้แยกประเภทมาครับเป็น ตำถาด
ชัดเจน เนี่ยเขาเรียกคนจะรวยช่วยไม่ได้
แล้วแปะมีไข่เยี่ยวม้าด้วย
เชื่อป่ะ
ฮะ
เชื่อป่ะว่าคนจะรวยช่วยไม่ได้ ร้านนี้น้อยเองนะ ก็ดูลูกค้า
มีไข่เยี่ยวม้าด้วยครับ แล้วก็มีไข่เค็ม แต่ละร้านจะทำไม่เหมือนกันนะฮะพวกตำถาดเนี่ยครับถ้าเป็นทางอีสานก็อีกแบบหนึ่ง
ที่นั่งอยู่ก็เต็มใช่ไหมแล้วที่ยืนคอยอยู่
อันนี้จะลงมาทางใต้นะฮะจะเป็นตำถาดแบบสไตล์ของ ทาง ท่าชนะนะฮะแถวนี้คืออยู่กับเขตท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะ อาจจะเป็นคนท้องถิ่นนะครับทำ แล้ววันนี้สมัยจะเป็นอิสลามนะครับอยู่ ตรงนี้จะเป็นร้านแหกโค้งครับอยู่บริเวณ ตรงโค้งทางรถไฟนะฮะ เข้ามาจากเพชรเกษมประมาณสัก2 กิโลนะฮะ เข้ามาทางหาดสำเร็จนะครับ ตอนเที่ยงคนเยอะ
เอาข้าวเหนียวมาทำไมเนี่ย
อ๋อไม่เห็น
เอาไปซ่อนไว้แล้ว
โอเคนะครับคุณนิจโจครับ